ทำ IF แบบนี้หุ่นดีขั้นสุดเลยนะ มี 5 step ด้วยกันที่เราจะสามารถอดอาหารบางช่วงเวลาแล้วทำให้เราสามารถผอมลง ข้อที่ 1 คืออดอาหารให้ได้ 12 ชั่วโมงต่อวัน คนส่วนใหญ่มักจะไม่กำหนดเวลากินทำให้ไม่รู้เลยว่าช่วงไหนเนี่ยที่เราอดอาหารแล้วก็เอาไขมันเก่ามาใช้บ้างดังนั้นเราเริ่มอดอาหารง่ายๆ โดยการที่กินอาหาร 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น แล้วหลัง 6 โมงเย็นดื่มน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว ข้อที่ 2 คือการลดน้ำตาล ถ้า step แรกทำไป 7 วันแล้วผอม step ที่ 2 ยังไม่ต้องทำก็ได้ แต่ถ้า step แรกทำและผอมลงแต่ยังไม่ทันใจก็ทำ step ที่ 2 step ที่ 2 คือลดน้ำตาลมันจะช่วยลดบวมลดน้ำหนักและเห็นผลใน 7 วัน step ที่ 3 คือลดคาร์โบไฮเดรตในมื้ออาหารแล้วเพิ่มโปรตีนเข้าไป เช่น เติมไข่เข้าไป 2 ฟองในแต่ละมื้อ แล้วก็ลดข้าวลงประมาณครึ่งทัพพี จะทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นจาก 10 เป็น 20 หรือ 30% ข้อที่ 4 คือเปลี่ยนมื้อเย็นเป็นสลัดผัก สลัดผลไม้หรืออาจจะทานเป็นผลไม้หวานน้อยก็ได้ เราจะยังอิ่มเท่าเดิมอยู่ นอนหลับสบายแต่ใช้ไขมันมากขึ้นตอนกลางคืน step ที่ 5 คือตัดมื้อเย็นออกแค่วันเว้นวัน วันที่เราตัดเราจะผอมลง วันที่เรากินปกติ น้ำหนักจะคงที่แล้วก็รักษาระดับการเผาผลาญไว้ ถ้าทำ step ที่ 1 ถึง step ที่ 5 ผมการันตีได้เลยว่าทุกคนจะผอมแบบขั้นสุด ส่วนใครก็ตามที่ระบบการเผาผลาญต่ำมาก แนะนำอาจจะดื่มเป็นกาแฟดำขิงหรือชาเขียวก่อนอาหารมื้อเช้าก็ได้นะครับ ซึ่งผมรวมไว้ในกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่กล่องหนึ่งชงได้ 10 แก้วราคา 490 บาท พิเศษเฉพาะคนฟังคลิปนี้นะครับ 440 บาท ใครสนใจพิมพ์ CF 440 จำกัดเฉพาะคนที่พิมพ์เท่านั้นนะครับ